ครับผมหยิบเลยนะครับ
สุขใจ
สุขใจ
ปราศจากทุกข์
ปราศจากทุกข์
และเวรภัย
และเวรภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ให้จงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ
ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ
มีปัญญาธรรม
มีปัญญาธรรม
ดวงตาธรรม
ดวงตาธรรม
สว่างไสว
สว่างไสว
เจริญด้วยพรหมวิหารสี่ประการ
เจริญด้วยพรหมวิหาร
ตั้งแต่บัดนี้ ก็ข้าเถิด
ก็ข้าเถิด
สาธุ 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 ลูกหลานมาขอเงินอย่างเดียวเลยพอ
ลูกหลานมาขอเงินอย่างเดียว
มานี่มีแต่มาขอมูลได้บัด ถึงเวลาแล้วสิให้มูลให้มรดกเขาอ่ะ ขอแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อผู้ละร้อยล้านพันล้านก็พอสาธุ ได้ละ
ครับ
เตี้ย
ครับ
บอกให้เจ้าเนี่ยเสามีจะต้น
ลุยได้ครับ อันนี้ลุยได้ครับขึ้นด้านหน้ามันจะไว้ครับเอามือประคองหินซอยครับ
นี่แหละ
ด้านหน้าชีวิตขวาครับตรงกลางน้ำหรือตรงลงไปและกลางตู้นะครับ ก็ไม่ได้ลึกมากครับเต็มที่ก็แค่ท่วมหัว เข่านะครับ แต่ว่ากางเกงขายาวมันจะเปียกครับลุยได้ครับลุยได้ ไม่ลึกครับปูลุยได้ครับมันก็เลยครับ ลุยได้ครับลุยได้ครับ ออกไม่กลับทางเดิมครับยังไงก็ยังไงแล้วเจ้าหน้าที่เราจะไม่ตัดสินใจรอดกลับทางเดิมแน่นอนนะครับ
เอาเลย
เพราะว่ารอดกลับไปยากกว่ารอดเข้ามาอีกครับ อันนี้มีชื่อได้เรียกครับ อันนี้เป็นจุดที่6ครับหินสองแผ่นขนาดใหญ่ที่ทุกท่านได้เอามือแตะสัมผัสหรือว่าได้วินิจฉัยอยู่ตรงนี้ อันนี้มีชื่อได้เรียกว่าพระคัมภีร์นะครับนี่คือพระคัมภีร์ของพ่อปู่อินนาคราชครับ สังเกตดูรอยแยกระหว่างกลางครับเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดออกจากกันสองด้านสองหน้า ให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาครับมือแตะสัมผัสครับแล้วทุกท่าน
พยามาแล้วหายไปรถ
จะได้ขอกล่าวเปิดความรู้สติปัญญา
มันสิไปออกแปลวพุ่นดอก
แต่ด้านหน้าเป็นทางขึ้นครับอึดใจเดียวนะครับ
ใจเดียว
ทางขึ้นครับเดี๋ยวก้มลอดครับก้มลอดต่ำผ่านโขดหินด้านหน้าได้เลยครับ
ขอปล่อยคนกินเข้ามา
ตัวเล็กมันจะลึกตรงนี้นิดนึงครับระวังลื่นครับ
กระหลันสาวก็
ไม่ต้องเท้านะครับ
ลำบากทุกคนนิดหน่อย
ก้มย่อครับลอดโขดหินครับแต่ไม่มีเลยครับ
เอา เขาก็มาบ่นะ
ตามหลังมาก็เหนื่อย
มาค่อยๆมาลูก จะหลงเพื่อน มาค่อยๆมาไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้กลัว มาที่เนี่ย
ไปเดินมาครับ
เรามาแล้วคือหมดกรรมหมดเวรของเรากรรมเก่าก็ดี
สาธุ
หมด
งวดสิเมื่อนี่ละ
มานี่มานี่
ตึม
ให้มันเปียกเลยไม่ต้องกลัวมันเป็นน้ำที่ดีไม่ใช่น้ำนรก
ส่งไปเห็นแล้ว
ใส่แฟลชกัน
ก็รู้ว่ามันเหนื่อยใจก็สั่น เดี๋ยวเขาขึ้น
ลืมไปอยู่ทางนั้น
มันไม่ปลอดภัย
ถือถ่ายรูป
แล้ว
ลงละ
เพราะว่าเรามาจากด้านบน
เอา เสียงดัง
ครับ
ติดกล้อง
บ่
กล้องวงจรปิดจะไม่ได้เปิดครับ ไม่ต้องกลัวครับ อันนี้มีชื่อได้เรียกห้องนี้ว่าห้องพระธาตุเจดีย์ครับของเมืองบาดาลเป็นจุดที่7นะครับ ซึ่งจะเป็นฝั่งของด้านเจ้าอาวาสท่านหรือว่าหลวงพ่อท่านครับได้ขอทำพิธีบูรณะไว้นิดนึงในจุดนี้
เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นห้องโน้น
เพื่อที่จะได้กราบไหว้สักการะบูชาต่อไปนะครับคือจุดที่7ครับห้องพระธาตุเจดีย์
ขึ้นครับแต่ว่า
ของเมืองนครบาดาลครับแล้วห้องสุดท้ายด้านบนข้างบันไดขวามือมีชื่อได้เรียกว่าห้องปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์รุ่นเก่า แล้วก็ซึ่งภิกษุท่านเองเที่ยวชมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเข้าห้องสุดท้ายเป็นพิธีสุดท้ายที่ท่านจะได้เข้าไปกราบลาขอขมาลาโทษท่านก่อนนะครับ
เอาไฟส่องมันออกมาด้วยเลย
ที่ห้อง สุดท้ายนะครับบางสิ่งบางอย่างการเที่ยวชมของตัวเราเองที่อาจจะได้ล่วงเกินท่านไปไหม สิ่งที่ท่านจะได้ล่วงเกินครับซึ่งจากด้วยกายวาจาใจของท่านเอง
ไปบ่ทัน ฮะ ยึดอยู่หาได้ขนาด
ที่จะตั้งใจก็ดีหรือว่าไม่ตั้งใจก็ดีครับ
ยืนท้ายดีๆเลยไปขนาด
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ตอนนี้บ่ใส่แฟต ใส่แฟตอยู่นะ
อภัยโทษครับอโหสิกรรมด้วย กลับออกไปแล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆที่จะผ่านเข้าในชีวิตท่านเอง
ขึ้นข้างบนลูกขึ้นข้างบน
ขอชีวิตท่านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขครับขอชีวิตท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะลูก
ขอเสียงครับขอเสียง